ซีอีโออูเบอร์เบรกแตกด่าคนขับเพราะบ่นเยอะเทร i s สคารานิกประสบปัญหาชีวิตหนักกว่าเดิมหลังมีวิดีโอเดส h ์แคมแสดงให้เห็นซีอีโอของอูเบอร์รายนี้แสดงความก้าวร้าวกับคนขับเรื่องการลดค่าโดยสารของอูเบอร์แบล็กหลุดออกมาสู่สายตาประชาชน b ล o o มเบิร์กเผยว่าวิดีโอฉบับนี้ถูกบันทึกไว้ในซ u p เปอร์โบ u ซันเดย์เมื่อเทรเวสได้ขึ้นรถอูเบอร์แบล็กกับเพื่อนหญิงสองราย เมื่อไปถึงที่หมายเทรเวสได้พูดจากับฟอร์ซี่คาเมลคนขับรถคนขับรถรายนี้ก็เลยถือโอกาสบอกเทรเวสว่าไม่ค่อยพอใจในรูปแบบการปรับราคาของ Uber Black ล็เทรเวสบอกว่าจำเป็นต้องทำเพราะคู่แข่งที่เพิ่มขึ้นคนขับก็เลยแย้งว่าการเปลี่ยนแปลงเนี้ทําให้เขาขาดทุนกว่า3.4ล้าน4แสนบาทจนถึงกับต้องล้มละลาย เทรวิสรู้สึกรำคาญอย่างเห็นได้ชัดเขาบอกว่าสิ่งที่คนขับบนน่ะเป็นเพียงเรื่องเพอเจอร์ก่อนจะต่อว่าว่าคนบางคนช่างไม่รู้จักแสดงความรับผิดชอบต่อปัญหาของตัวเองและก็มักจะโยนความผิดทุกอย่างให้กับคนอื่นจากนั้นทั้งสองก็กล่าวลากันโดยคนขับรายนี้กล่าวว่าขอให้โชคดีนะแต่รู้ว่าเทรเวิสคงไปได้ไม่ไกล เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นหนึ่งในเหตุการณ์นับครั้งไม่ถ้วนที่ได้ทำลายชื่อเสียงของอ b e r อร์เทรเวสได้ออกมาขอขามาต่อคนขับรายนี้อย่างเป็นทางการและกล่าวว่าเขายังคงต้องการความช่วยเหลือสำหรับการเป็นผู้นำที่ดี But if I didn't do the things I did, we would have been beaten by problems. It's just we could go higher and more expensive you get the oh, I could, oh, so no, so here's the thing. We could do lots in San Francisco. So I have I have guys working on lots, which will be fifty to seventy five percent more expensive than black. People are not trusting you anymore. Do you think people would buy cars anymore? Unless we buy them through Europe, the invoice. Otherwise nobody wanna buy a car. I, I lost ninety-seven thousand dollars because of you. I bankrupt because of you. Yes, oh. yes, yes. You keep changing every day. You my, keep, what? You a, keep changing Hold on a second. What have I changed about Black? Huh? What have you I changed? You changed the whole all? business. What? what? You dropped the prices on on Black. Yes, you did. We started, we started with twenty dollars. Oh We started with twenty dollars. You know what? How much is the mile now? Two seventy-five. You know what? What? Some people. I don't like to take responsibility for their I shit. They blame everything but in their life you think on But why are you sending email out? for town card? Good luck. Good luck to you too, but I know you don't gonna go far.